โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SL Game นะครับ แล้วก็พบกับผม L เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ก็ Prototype นะครับ ในภาคที่สองนะครับ เป็นเกมค่อนข้างจะเก่านะครับ แล้วก็ยังคงมันนะ คล้ายๆกับ จี ที เอ นะ แต่ว่าในการพื้นที่ต่างๆ มันค่อนข้างจะ
All right, sweetie.
ฟรีสไตล์มากกว่านะ
I'll take you to ride the roller coaster just as soon as my tour ends.
ก็ตัวเกม
But it's past your bedtime then, so say goodnight.
เป็นเหมือนอ่า เรื่องไวรัสนะครับ
Mommy out, okay?
อันนี้ก็จะเป็นลูกของพระเอกที่ชื่อว่าเจมส์ฮาวเลอร์นะ โอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะ คือดูเยอะมันจะเสียเวลาไปกันเลย skip โอเค loading นะ เจมส์ฮาวเลอร์นะครับ แล้วก็วันเวลาอะไรพวกนี้นะ เป็นพวกนาวิกโยธินนะ โอเค เดี๋ยวผมก็ต่อเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะไปจัดกันเลย ตอนนี้เจนฮาเลอร์นะครับ ที่เปิดเรื่องมาก็คือจะมาตามหาอเล็กนะ เพื่อจะจัดการเขานะครับ น่าจะโดน เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอดูก่อน ไม่ได้ดูนานแล้ว ไม่รู้ว่าโดนเอ่อ skill ไปยังนะ น่าจะยังนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เขาเข้ามากับทีมเพื่อจะมาจัดการไอ้พวกติดผู้ติดเชื้อนะครับ ที่มีพลัง อันนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
Shogun, this is Ninja three three.
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
Copy three three. What's your squad status?
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย เดี๋ยวจะช้าไปใหญ่
The hell is this punk up to?
โอเค ตามอเล็กไปนะครับ อเล็กเมอร์เซอร์นี่แหละ นี่ก็คือไออเล็กเมอร์เซอร์เนี่ยแหละ อยู่หน้าเราเนี่ยครับ ภาพยังใช้ได้เลยนะ นี่ผมมาเล่น สองพันยี่สิบ เกมตัวเกมมันประมาณ เจ็ดปีแล้วมั้ง
What? You think I won't follow you in there?
เจ็ดถึงสิบนะครับ ไม่รู้ว่า สองพันสิบสอง เปล่า อืม ก็ยังใช้ได้นะ ภาพไม่ได้แย่อะไรเลย ตามอเล็กเมอร์เซอร์ไปนะครับ อืม ผมว่ามันจะหน่วงๆหน่อยนะ ผมอัดแบบ เอช ดี จัดอะ
Shit.
โอ้ shit โดนกินไปแล้วเออเหลือครึ่งตัว ภาพก็น่าจะสิบแปดบวกนะจ๊ะ ใช้ move to key move โอเค
Mercer! Don't you run from me!
เอ้ยทำไมวิ่งช้าจังเลย
Sergeant Heller, you are trespassing on Black Box territory.
เรามาช่วยแล้วเจมส์เฮเลอร์
Hold your position.
อ้าว
Personnel carrier is inbound.
ปัง โอ้โห
Oh, shit!
โอ้ shit กดค้างตัว W นะครับ แล้วก็ Space Bar เพื่อจะกระโดดนะครับ W ให้วิ่งไปข้างหน้าแล้วก็กระโดด
You done running?
ตัวอะไรเนี่ย What the เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกดไม่ทัน Press down โอเค เขาให้ถอยหลังนะ แล้วก็ชิปวิ่งวิ่งถอยหลังอะไปเลย มีซ้ายขวาด้วยอ่ะพอได้อยู่ ช่วงแรกก็ตามเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับอเล็กเมอร์เซอร์ก็อาจจะเล่นกับเจม เจมฮาร์เรอร์นะ เข้ามาไม่ได้หรือ
How's a virus make something like that? Okay.
Attack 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 คลิกอย่างเดียวนะโอเคดีเลยที่มีเมาส์ใหม่ <laughs> กดได้ลื่นดี
Get the fuck off of me!
สีนี้แดงชัดสะใจเลย ดูกันนิดนึงจะได้เข้าใจ เอาละตอนนี้เจมส์ฮาร์เลอร์กับอเล็กเมอร์เซอร์เรียบร้อยครับ ด้วยพลังที่ต่างกันเกินอเล็กเมอร์เซอร์นะครับ ปล่อยไวรัสแบ็คไลท์เข้าไปสู่ร่างกายของเจมส์ฮาร์เลอร์ เอื้อหวังจะให้เจมส์ฮาร์เลอร์น่าจะเป็นเหมือนไอตัวเมื่อกี้นะ พวกปีศาจ <coughs> เอื้อ นึกถึงลูก โอเคก่อนเลยแล้วกัน
Something simple at first. A mere survival stimulant.
เอ่อตอนนี้เหมือนจะ
What?
เจมส์ฮาร์เลอร์เหมือนจะ ปรับตัวเข้ากับไวรัสได้ดีนะครับ
Where am I? Fuck is this?
แล้วก็โดนจับมา เพื่อทดลอง ต่อยนะ ต่อยค้างเตะ อ๋อ กดค้างเพื่อเตะ โอเค
Let me out of here!
รุนแรงจริงๆ
You have what you need, Doctor Koenig?
ปึ๊บปึ๊บ
Colonel, please. We must learn all we can about the subject.
โอเค
Hey, I can hear you!
ก็โอเคนะ แต่ว่า ผมว่าภาพยังดีอยู่นะ ในยุคนี้เนี่ย
My God.
โอ้ my god โอเค เราก็จัดการพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
Collecting here is like nothing I've ever seen before.
ชุบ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  โอ้ มันเร็วมากเลย เนี่ย
I'm gonna kill you when I get out of here!
มันแบบ
Hey!
มันพุ่ง อ่ะ
You hear me?
That's enough!
ลองดู เดี๋ยวดูจับว่าจับมากินได้ไหม
You can't. He's
เอ๊ะ มันยังไม่ให้อ่ะ
You're out of order,
มันให้ต่อยเฉยมั้ง
Lieutenant Riley, hit the switch.
ผมยังจับมาไม่ได้
Burn order given
จับตัว E นะ
Rooks.
โอเค งั้นก็ทำตามเควสไปก่อนนะ เรื่อยๆ โอ้ต่อยเพลินๆเลย เจาะเจาะ เอ้า ระเบิดเฉย
Recovery in there. Make sure he's
เราโดนระเบิดนะ
Colonel, this is no place for your brand of barbarous.
เพื่อฟื้นฟูไม่ไหวนะครับ ร่างกาย
I've read your experiment reports.
No signs of life, sir.
Make sure I don't need another Mercer running around.
อืม
Yes, sir.
Yes sir. โอ้ หลอดเลือดเราเหลือน้อยมากเลยนะ อ่ะ ตัว E ถ้าจะจับ อ๋อ ถ้าเราฆ่าได้จะเป็นการฮิวนะ จับมาเลยครับ แล้วก็คลิกขวา ดูดฮิว หัว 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 เพิ่มเลือดไป แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
Oh, shit. What the fuck did he do to me?
อ๋อ จับมากิน โอ้โห นี่มันแหล่ง
Gladly, sir.
กิน
Eat them to survive! Shut the fuck up, Doc.
กิน
Essential personnel evacuate. I need a perimeter
โอเค เลือดจะเต็มแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก็เอาตัวพวกนี้มากินให้เรียบร้อย
That's my cue to leave.
โอเคเลือดเต็มแล้ว
There we go. One more. One more.
อื ม
Fight through this,
เขาให้ทำอะไรวะ
freak.
กินนิดนึง โอเค เจอระเบิดอีกแล้ว นะ
You're gonna pay for this.
ทำไมเลือดมันตกขนาดนี้วะเนี่ย
You guard that control room, Lieutenant. Oh, don't you worry. He's not getting out this way.
อ๋อเขาให้จับอันนี้นะ ยกปลาไปทางนู้น เดี๋ยวผมต้องกดตัว อาร์ มั้ง
Oh, shit.
โอเคยังจำได้ ล็อกเป้ายิง แล้วเราก็โดดขึ้นไปเจมส์เฮาเลอร์นะครับ หนีจากการจับกุมจากห้องทดลองออกมา
What the hell? What the hell is this?
It's what you're meant for. It's why I chose you.
What the fuck did you do to me?
อเล็กเมอร์เซอร์นะครับ กำลังมา บอกว่า
I gave you the Mercer virus.
เรื่องราว ต่างๆมันเกิดขึ้นจาก
That's what they call it, right? The same virus two years in a row, and the same Blackwatch here to save New York.
องค์กร องค์กรนี้นะ Black Watch เนี่ย โอเค
Wake up, Heller. This is no viral outbreak. This is a bioweapons test.
อืม ให้ดูข้อมูล จากในหัวของไอ้คนนี้นะ
Designed by Gentek, controlled by Blackwatch, and blamed on me. This peon here is gonna prove it to you. James Heller, meet Blackwatch Lieutenant Mark Simon.
การที่กินเข้าไปนะครับ จะได้ข้อมูลของ ตัว
Let it come to you.
ด้วยนะ
Let the truth sink in.
เพื่อ
Mercer's interference with the New York detonation was bad enough.
โอเค ได้รับ ข้อมูลเรียบร้อย
He cannot remain at large.
Oh, you afraid he might fuck things up even more?
I was on the Gentek team that developed that virus, Simon, in nineteen sixty-four. I will not see my life's work ruined.
เพื่อ
What the hell was that?
Every living thing you consume makes you stronger.
โอเค ไปกันเลยดีกว่า เพราะว่าเหมือนจะเรื่องราวจะยาวนิดหนึ่ง <laughs> โอเคมาโผล่ที่เมืองแล้วนะครับ อ้าวไม่ใช่อ่ะ <laughs> ยังอยู่ในภาพอยู่ เอ้ย สตอรี่ <coughs> ผู้ต้องสงสัยที่จะติดเชื้อโดนกัก นี่มันโควิด สิบเก้า ชัดๆ โอเค เรามาแล้วนะครับตอนนี้
Oh, son of a... Viper, this is two five. I got artists in grid one nine.
Copy two five, S O P, over.
Roger that, Viper. Okay, ass fucks, knees on the line. Papers are mine. Come on. Captain, this place reeks. Permission to disinfect. Yep, I come to that. Hey, where are you going? Hey, are you hard of hearing? I said knees on the line, bro. Red Crown, my men have a fix and are about to engage.
อืมหืมให้ต่อยเหรอ แทนที่จะจับมันกิน อ่ะ ต่อยก็ต่อย อืม space bar to continue อ๋อ ตอนนี้เราเป็นศัตรูกับมันนะมันจะขึ้นแดงๆ แล้วก็ให้เวลานะครับ โอเคงั้นจับกินเลยแล้วกัน เพื่อได้รับข้อมูลด้วย เสร็จแล้ว space bar continue
Rattler, this is Ballista three four. We have visual on the infected test subject.
เกมยังค่อนข้างจะเล่นง่ายเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเล่นก็ไปโหลดเอา ค่อนข้างจะง่ายนะ ด้วยตัวเกม ก็สเปคก็ไม่ได้หนาอะไรมากนะ มันปรับมีเดียมก็เล่นสนุกอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมต้องโดดขึ้นบนนะ อือโดนปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาของมั้ง มีของปะ นี่แหละ ปุ้ม โอเค เอาอีก เอาอีก ร้อยแตก ปุ้ม เอาเฮ้ย ไม่โดน
I've identified the asset.
เดี๋ยวนะ เหมือนเลือดผมจะหมดว่ะ โอเค เปลี่ยนได้นะ
God damn, this is gonna come in handy.
อืม นี่เขาให้เปลี่ยนครั้งแรกนะครับ จริงๆ เปลี่ยนเลยก็ยังไม่ สามารถจะหลบ
All right, I should get to higher ground. Find out where I am.
จะหลบ เอ่อการไฟได้นะ
Blackwatch Commanders, we have a missing Gentek test subject in the area.
จะหลบมัน โอเค เรียบร้อยลง
Name is James Heller.
เก็บปืนตัวอะไรอะตัว
Specimen is black, bald, mid thirties, last seen in a leather jacket and is extremely dangerous.
อี เหรอ
If you encounter the subject, you are cleared hot.
ชิป
Rattler out.
Yeah, you just try and find me, bitch.
บินโอเค เอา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 เครื่องบินบั๊ก <laughs> อืม มันก็ยังไม่ได้ลื่นอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าผมอาจจะอัดแรงไปหน่อย ก็เดี๋ยวจะไปปรับสเปคการอัดใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อี พี นี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ ถึงมันจะดูเหมือนจะแหลก แต่ผมยังเล่นลื่นอยู่ อ่า โอเค ให้ go to high ground แป๊บนึงนะ ยังจำได้เราปีนได้ ทุบ โอ้โห อืม ปีนจะตายจริงๆ นี่เกมสมัยก่อนนะฮะ ยังดีขนาดนี้เลย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ สาม ไปตรงจุด ไฮกราวอยู่ฝั่งนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ อ๋ออยู่ที่สูงนู้นโอเคว่าแล้วทำไมถึงเขียนว่าไฮ พื้นที่สูงโอเคไปกันเลย โหสงสัยผมต้องปรับหน่อยวะ ขนาดนี้สเปคยัง ดูจะเอาไม่อยู่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะฟรีสไตล์นะ
Wait a minute. I know this neighborhood. That's my church.
สวยใช้ได้เลยนะครับ
Wonder if Father Guerra's in. Sure could use some spiritual advice right about now.
อืม ไปที่โบสถ์นะครับเพื่อจะ ไปหาข้อมูล โว้โว้โว้ผู้ต้องสงสัย โอเค เรามาที่โบสถ์นะเพื่อจะหาเอ่อ บาทหลวงนะครับ ถ้าจำไม่ผิด อืม
Father, I'm not gonna hurt you.
อ้าว เป็นพ่อเหรอ โอเค
James? Yes, it was. That is quite a story. But I don't know why you've come to me.
I came to you because you know things, Father.
เล่า เรื่องต่างๆนะ ครับ
You hear things.
ให้ฟัง
I came to you because I need your help.
Yeah. I heard a lot of things.
อืมโอเคประมาณนี้นะแล้วก็
If what Mercer says is true, I need to look into Gentek and Blackwatch.
เดี๋ยวเรา ไปต่อเลย
Who's in charge around here?
Gentek Blackwatch
Fine.
อะไรกันก็ไม่รู้นะ
I don't know names, but I know there are two commanders at the hospital.
จำไม่ค่อยได้ มีทั้งสามภาคเอ้ย สองนะครับ
They turned it into a command post.
อีกภาคหนึ่งยัง
James, please, don't cause any trouble.
ไม่เสร็จนะ จริงๆผมขาดเลือดนะจริงๆต้องกิน
Father, if Blackwatch made the virus, then they killed Maya and Colette.
แล้วแหละ
What would you do? You tell me that.
โหเดี๋ยวนะ มันแหลกว่ะ
Be careful.
มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน Space Air
Ah, what the hell was that? Am I fucking seeing things now?
อืมผมสามารถ ค้นหาได้นะ โอเค ต้องไปทางนู้นก่อน ขึ้นที่สูงนี่หว่าผมว่า
This ain't funny.
เอาอย่างนี้เลย
Why is everything flashing?
โอ้ย ขึ้นตรงนี้ไม่ได้หรอ ไปทางนู้นกันแล้วกัน สงสัยต้องปรับเงากันนิดนึงนะ เหมือนมันยัง ตึงๆแหลกๆ โอเค เดี๋ยวลดเงานิดนึง <coughs> จะได้ไม่แหลก ชึบชึบ อืม โอ้ อยู่ในเนาะอยู่นี่นะ เจอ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  Shadow อ่ะ Shadow Detail เป็น Medium นะ สักครู่ มันจะแหลกเพราะเครื่องอัดผมนี่แหละ <laughs> บันดีแคม ดันอัดสูงไปหน่อย โอเค จุดแล้วปึ๊บ โอ้ ใช้ได้ อืม
Oh man, what the fuck is happening to me now? Son of a bitch. That's the guy I'm looking for. I've got viral sonar.
สงสัยผมต้องไปจัดการเจ้านั่น กด Q เพื่อจะอันนะเหมือนส่งสัญญาณของตัวเราออกไปนะ เมื่อกระทบกับผู้มีพลังคล้ายๆกันก็ทำให้มันกระเด้งกลับมานะ ว้าว โอเค ก็สงสัยผมต้องไปกินเจ้านั่นอะเจนเทคอ๋อ เราจะไปยังไงอะที่มันไม่รู้ตัว สงสัยสงสัย โอเค อืม เจ้าตัวนี้เลย ค่อยๆกินทีละคน กินแม่งเลยดีกว่า <laughs> ว้าได้ความทรงจำมาด้วยนะครับ ก็ว่าจะกินเงียบๆนิดหน่อย <laughs> ต้องละ ไปกันเลย
That's that old ass Gentek guy that was doing tests on me back in the lab.
โอเค ไปเลยหนี ดีกว่า เลือดผมค่อนข้างจะน้อยนะ
I'll deal with him later.
จริงๆไม่ได้นี่ โอเคเรียบร้อย สลับร่างได้นะครับ เปลี่ยนร่างได้ นี่ โอเค ไม่ไม่เกี่ยวกับร่างต่อสู้นะ ตรงนี้ น่าจะเป็นแค่ คน
James, did you find those commanders?
โอเคฟาเตอร์ห
Found one.
ลุยนะ
Other guy got away.
หลุยเกเร ล่าอ๋อ
I don't know where he'd be.
Don't worry.
เป็น บาทหลวง
I got something that'll track him down.
เป็นพ่อด้วยนะ เป็นคนให้ข้อมูลด้วยนะครับ ให้กับเจนฮาเลอร์พระเอกของเรา โอเค โอ้ ดูสภาพเมืองแล้วก็ยังโอเคอยู่ ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาปรับอะไรให้เรียบร้อยนะ น่าจะเล่นกันลื่นๆ เพราะว่ามันเกมค่อนข้างจะเก่านะ ไม่รู้ว่า DirectX มันเกิดปัญหาอะไรเปล่านะ เพราะว่าผมต้องโหลดประมาณปี สองพันยี่สิบ เอ้ย สองพันสิบสอง นะ มาเพื่อจะรับกับเกมนี้นะครับ เหมือนเอ่อ Red Alert นะครับ ก็ไม่สามารถเล่นได้นะ ด้วย Windows สิบ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะ DirectX หรือเปล่านะครับ ทุกอย่างมันต้องสมพงษ์กันนะครับ ถึงจะอัดได้ โอเคก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สองนะครับ อี พี นี้ก็ยังชิวๆกันอยู่ อี พี นี้เหมือนเป็นการเปิดตัวนิดนึงนะ ก็ดูจากภาพอะไรก็ สนุกสุขสันต์ใช้ได้เลย เยอะอย่าล่วงนะ โอเคก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Prototype ภาคที่สองนะครับ ก็ภาคที่หนึ่งอาจจะไม่มีหรอก <laughs> ไม่มีให้เล่นนะ อาจจะเก่าเกิน โอเคก็ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ